ครับผมชื่อกาแฟกาแฟจะตามแสงนะครับ เอ้าเอ้า <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย คาบได้บ่เอาคาบกินแล้ว เอา ใส่ใส่มันคาบดู ไม่ต้องเอานี้ให้มันคาบ หึ
ลายอย่าง
<laughs> เอาคาบแม่กาแฟ นั่น เอาเอาก็จับ อุ้ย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  คือเคลียร์บ่ถือกาแฟ ฮะ ฮะฮะ คาบบ่ถือแค่เคลียร์ <laughs> เออกาแฟ เอาสิ เอาสิ นอนดูเลย เหมือนนอนเบิงเลยบัดนี้ไป ฮะฮะ <laughs> เรียกว่า เอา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  อุ้ย <laughs> วินตายละ หืม <laughs> เฮ้ย เวียนหัวละบาดนี่เอาเอาเอา <laughs> เรียกกินพร้อมเนี่ยมันว่าเป็นหยังบุนี่ <laughs> ไอ้กาแฟเอ้ย หืมหืม หืมขวดเอาเอาขวดขวด นิ่งไพ่นิ่งเอาใส่หลุมไพ่ ไพ่ใส่หลุมให้เลยเออ แฟแฟ นำทุบเลย <laughs> โอ้ยเคลียร์ เคลียร์หาแสง เอาขึ้นข้างบนเออ <laughs> ไปแล้ว <laughs> จับยังไงก็จับไม่ถูกอุ้ยจับยังไงก็จับไม่ถูกอะไรวะงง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 ง ไอ้กาแฟงงละเอ้า เอ้า ไปละไปละรำคาญละ กลับมาอีกครั้งครับ <laughs> แฟ ไปละบ่เอาขึ้นมาอีก เอ้า เลเซอร์ครับเลเซอร์เลเซอร์ อืม โอ้ยแต่อีโตนมันเนาะ อืม สวัสดีครับกาแฟครับสวัสดีครับโอ้ย โอ้ยโอ้ย อืมอืมอืม อืม อืม จับยังไงก็จับไม่ได้หรอกลูก ปิดไฟซะไฟ อีตูนมัน <laughs> หมดแล้วไอ้กาแฟ <laughs> อุ้ยหาง ไปแล้วปล่อยมันไปเลย ปล่อยมันไปเลย